สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อัจฉริยะจ่อฟ้องแม่แตงโมกว่า 10 คดี ลั่น เหลือทนมานานแล้ว ยังคงมีเรื่องราวให้ต้องตามต่อครับสำหรับข่าวของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโม ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งเกิดมีปัญหากรณีประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไปชิงฟ้องคดีแตงโมนิดา โดยไม่ปรึกษาใครจนนำมาซึ่งกรณีแพแตกตามที่ได้เป็นข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุดนายอัจฉริยะได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงแม่แตงโมอีกครั้ง ในการไลฟ์สดผ่านทางโซเชียลของตัวเอง แต่เที่ยวนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นการจ่อจะฟ้องดำเนินคดีทางกฎหมายกับแม่ของดาราสาว โดยระบุว่าหลังจากวันที่ 20 กรกฎาคม 65 จะมีการฟ้องร้องมากถึง 10 คดี ทุกคนที่อยากฟังคำตอบ หลังจากการไต่สวนวันที่ 20 กรกฎาคม จะมีคำตอบให้กับทุกคน ว่าจากนี้ไปเราจะไปในทิศทางไหนอย่างไร แต่มีการฟ้องร้องไม่ต่ำกว่า 10 คดีแน่นอน โดยนายอัจฉริยะยังได้กล่าวต่ออีกว่า เนื่องจากมีการให้การอันเป็นเท็จ ซึ่งทำให้ทางชมรมได้รับความเสียหาย อีกทั้งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราก็เหลือทนกับยายคนนี้มานานแล้ว เพราะมีการพูดที่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเลย มีการให้ร้ายมาโดยตลอด เลยต้องดำเนินคดีอาญา ทั้งฟ้องตรงและแจ้งความ เท่าที่ผมทราบ ตอนนี้ทนายความก็ถอยออกจากแม่แตงโมไปหมดแล้ว เหลือเพียงแค่2คน นายอัจฉริยะระบุ ขอขอบคุณข่าวจาก The Tiger ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ